ไม่ใช่แล้วพใหญ่นะอ่ะอเผ็ดปวกออกพี่น้องพี่ใหญ่เสื้อโทรให้มาเก่เผ็ดปวกสั่นพี่ใหญ่แล้วคือตาดีแท้ลายว่ะ,ะพ่อเออเขาที่เอามาจอบเบิ่งอยู่มันคือบม่มีมันคือบ่เห็น บ่กบรเขามาทางนี้่านนี่ใส่อ๋อเยนบานเบิดเออเมืองฟูอะไรแบบนี้ใช่ไหมพ่นพืนพี่น้องพี่น้องเบืองเบืองเมือง เมืองนากเนี่ยมันบานบิดล่ะอืมน้องน้องเบิ่งเมงเบิ่งเนอะมันบานบิดเลยเมื่อวานนี้เขามาเบิ่งอยู่ไหนแต่เขาไดเขามาในนี่ฮะตีใช่ ตาพี่น้องพี่น้องู้พ,พ ng, ูนคิ้เรมาดรอนกี่ตัวพี่น้องอู้หูอาผู้พูอ oh, ยู่ไงผู้คุณอาตงจันผ่านเลยไหมขนาดู้พูนนะกะพี่น้องลยูกคอยตื่นมาจักพูนผูนจะบอกให้สตตีกันทังเสียงอยู่บ่เออ หมูใหญ่เลยเด่นน่ะโอ้ยอยกงหายแต่บบไม่เห็นตอนมันหนนะเนาะมันบบานเออเออดีใจดีใจดันคอดีเสื้อโทรมาเอาเฮ็ดบุญลงเขาเสือเอาแเอากระบุงกระตาเงิน เนี่ยเนี่ยอือขากลีรอนแดงๆอยเนี้จำมั้อจำจำจำมันโมเมนต์เฮดปวกธรรมดาตัวนี้เฮดโอ้ยน้าทายทั้งนนตัวเสือมีบ่งคืนน้ำเพื่อจะบอกว่าตัวเสือไทยอคุณล่ะก็คุณ่ะไบังทังมาลายแล้วว่ะมาลาย กี่คนเก็บไหมตีนยูมงไ็ยลังท่นตีนยูไงกันล่ะเบมิงนี่ด้านนีกดี้ด้ีดนี่แ้านน้ด้านนนีนานนางน้องเคยีอกให้ลุงนีนูี้้า้้น้น้ีีนนน้ดีีนน้ พี่น้องนี à, ่นาเนี่ยนะเห็นปะหุดอกจูงมีได้เหน่ะอยู่ในอยู่เนาะเออมึงนะพี่น้องแล้วออกไปได้แซมเห็ดโอ้ยจูมแม่ตัวนี้เออกำลังจูมเลยตัวนี้กำลังจูมจูบุยเลยพี่น้องเอามาพี่นายเห็ดนะเอาเลยอาซามนะจูบุยเลยเปล่าจูบุยนี่อืพี่น้องเลยครั้งแรกในชีวิตที่ได้เก็บเห็ดปวก เออเมนคนดีคุณสอบเลยคนยิ่งเสร็หรับคนดีคนสอบไปเต้นทีเลยดินไปใช่ล่ะไปละเป็มใหม่เราไปมุมห้ามูอใหม่บมันออกจนมันน่าเมนนันหมล มึงมึงพี่น้องนี่<ม>ไปตายากเห็นซ้ำนี่นี่นะ่ะอืมนะพี่น้องเบิ่งนะจกเห็นซ้ำนี่เอ๊บดขุดออกเลยน้าเอามีดมาจิ้ีบนี่นี่นี่จีบมนเลยน่ะซ้ำออกฮะเห็นอีกแล้วพี่น้องเห็นอีกแล้วปุ่นป้าต่อหูแล้วอุ้มออกมาและปุ่ ม่ใช่คุเอาคุณหิ่เสิร์ฟมากขึ้นมาเห็นเร์ัห็นองเบิ้งาไมเสือแล้วพี่น้องบ่ไวยุ่งกำลังไปห้าลงเสือไ่ม่นเบิดงม่นเบิดอาทงงใหญ่เนี้ยอยู่ในนี้ยนี้ยเบิ้งเลยนะลอยาจะลองคองบ่เบิ้งเอาทั้งลุงใหญ่มากาเนี้ยโยนะตรงนี้จะมาหาจะวหาใจใหม่นอง หสดงย่ขนาด้ยินแลอาื่อแลนมากขาแนมึงไปห้องเร็คเขาเจ๊เพชรกเมืองเมืงชียนองอือตัวนี้นะตัวนี้กำลังจุมเลยแห่ปุ่นเข้ามากเขามากตเจ๊เพชรุกเยะก็ชงใ่คะัือิ้นบอแ้ไป้องมึงนะอุ่นอุ่นอืวนว่า ชายหมุนหมุนผู้ที่แท็บอันนี้บพอดีจุ่มบอสังนะสิไ่ด้บวกเท่านึ่งนอนลอเบิ้งเลยแหลนเหม่อนเออมาซองมึงมาใหม่อีกวนวะมาพัด เห็นดอกจูบกันได้บานก็บ่เห็นอีกตาดีนะตาดีบ่ดีบ่อันนี้มันเริ่มจกเน่าแล้วเนาะรืดดอกเปนี่ดอกปนี่แหละมันกำลังออกมันกเน่าอันนมีมีดไหมเขาต้องจงมันไว้นํำจงไอ เสือม看看 oh. Sadly, uche, ันไว้ฮะใช่เป uh, uh. ็บยางอนมืองเมืองพี่น้องนี่นะให้เขบอกเจ้าพี่นัังกาทางป่ากับเห็นปรตูกมันยังบอกตอนน่ะอันนี้ล้างเฮือนประตูเสนแน่เด้อพี่น้องเมืองพี่น้องเ็ตตาสะออนเมืองนะรนี้ อมีแต่เนะ้ะหาบอโอ้ยมอวันน้ำในเขาได้เจ้ไปหลอกมงเบิ่อบอด้ขนน่ะมาพี่น้องม้าเป็นกวัดสารเลยเนี่ยเก้เด็กเก็บเพียปวดรายไปหนีพี่น้องเต็มกระมังเลยเมย์ป๋อข้องเงินของข้าข้องเงินประปามอะไรอยเงกนข้องเฮาวละไรวงพี่น้อง แต่จะกินพี่น้องเลยเชียแต่โมเมนต์ดอกจุ่มเทปขูดตีนกันก่อนเนาะขวดตีนอ่ะหลังก็ไปแกงรวมกันแกงเพียงขวดไอ้ขูดตีนมาแล้วไปตะแกงรวมกันพี่น้องบนนะเบิร์นเบินเพเห็นแบบนี้เด้ขูดเกิดขูดเอาไว้ไม่จะขูดขูดลงนะกิ๊กอ่ะแกงเพียงแค่คะแนนเพียงซ้ำนี่บดคูดองเลยอ้าวจะไปตะแกงนะ คุณอะพี่น้องเลยไปกินไปนี่คือวันห้าบอดดิเป็หลอกเนาะแม่นพุ่ี้องมาเติปพาน้ำเวรกน้ำงานเออมาพี่น้องมา้พูดกันสิร้ายค่ะมาพี่น้องทางเฮ็ดคุณนะล่างเป็นร้ายหนูพี่น้องเลยล่างเฮ็ดล่างเฮ็ดพี่น้องวันนี้จะกินให้น้ำใจปวดอันนี้ล่างเฮ็ดให้น้ำใจวันใหญ่ได้ไมาเดี๋ยวพูดเร็ว ไม่อย่าดิ้นอเ่าดิ้นแล้วพี่ยืนเสด็จไปหาหายพี่น้องเลยเนี่ยถ้าไม่เสด็จพ่อไม่ได้กินนะฮานอนฮานานเผาเซเซนนะลูกนั้นนอนเผาอันนี้รอเนี่ยลูกนั้นนอนเผาพอมาหาเฮ็ดหายพี่น้องไปหาแล้วก็โทรมาบอกลูกว่าเป็นมาเก็บเฮดเด้อร์บริษัพากันแลนจับกผู้พายผู้มันอย่าเก็บก่อนกูเด้อ แท้ยิ่งกันวะเอาอย่างไปในี่ใส่ควัมที่เขาบความเดี๋ยวดิวฉันกำลังตื้่นแล้วซ้ำเมื่อกี้นะอยากเห็นแบบนี้เนาะแบบนี้กินแซ่บแบบนี้หวานเห็นไหมไม่ใช่เจ้าชิทาเหรเจ้าชิทาเออแกงเห็นเลยบ่กแล้ตอนนี้จะแป้งที่อะไรไหมแป้งยิงเราแกงยิ่งเอาผักติ๋วไปใส่ให้ละน้ำไงผมมีผักติ๋ว เมาหล่อแถ่นโกห็กมาพี่น้องมาแกงเห็ดปวกกันเลยป่ะพี่เนใส่พักติ้วใส่ใส่พักติวกต้วไปเรียบร้อยแลยนะ้วพี่น้องเนาะนี่แซ่บๆจ้ายเนื้อ ใส่ผักสลัยลงไปเด้ยนาะพี่น้องเนาะนีผักสลัยเอาใส่นี่ใส่แกงเหียดนี่เขากันดีดีพ yes ี่น้องเลยกินยังไงบ่นี่พี่น้องโอ้ยเนี่ยี่ยวดน้กินข่าว

มีพี่น้องอืมอืมครับคบอืมผอมหนาผอมตาขาดไม่หอมไม่เสิร์ตเอ็มมี่น้องพี่น้องแกงเห็ดฮะแกงเห็ดปวกแซ่บบะบดอนแซ่บแซบแซบเดี๋ยวพี่น้องกินแกงเห็ดปวกเนื้อบะดอนเด้อ แซ่บเ้ยกอเจือเออมือไหรไปแกงฉันน้ำใหม่มือาแกงสันน้ำใหม่ถ้วยหนึ่งเอ้ยสองถ้วยแซ่บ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 อ่งเแซ่บ